นี่ถ้าพ่อของลูกไม่ตายจากไป ลูกๆของแม่ คงไม่ลำบากขนาดนี้แน่
ป้าจ๋า น้องขวัญเป็นเด็กดี ป่านนี้คงได้เป็นนางฟ้าไปแล้วล่ะจ้ะ อย่าอยู่ที่นี่คนเดียวเลยนะจ๊ะ มันเหงา
นี่เรานี่เจ้าความคิดนักนะ แม่ก็รักลูกๆเหมือนลูกแท้ๆของแม่ทุกคนนั่นแหละ
แม่ครับ กลับไปอยู่กับพวกเรานะครับ จะได้อยู่รวมกันเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับแม่
ใช่จ้ะแม่
นะครับแม่ กลับไปอยู่กับพวกเรานะครับ
นะครับ
หนูกราบขอโทษแม่ หนูไม่รู้จริงๆว่าแม่เป็นแม่ของชิดชาติและเป็นแม่พระของพวกเรา
แม่น่ะให้อภัยกับลูกๆทุกคน ไม่เคยนึกถือโทษอะไรกับลูกๆเลย
งั้นแม่ก็กลับไปอยู่กับหนูนะคะ
ใช่ค่ะ
นะครับแม่
นะครับนะครับ
กลับไปนะคะ
นะครับแม่
นะครับแม่
นะคะ
กลับไปอยู่กับพวก
นะครับแม่ครับ
นะค
เรานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตัดสินใจแล้วล่ะลูก
ะ
แม่อยากจะใช้ชีวิตบั้นปลายของแม่อยู่ที่นี่ แม่เกิดที่นี่ ชีวิตบั้นปลายของแม่ก็อยากจะมีความสุข แล้วก็ตายอยู่ที่สแกกังนี้ คุณพ่อของลูกๆสร้างรากฐานไว้ที่นี่ แม่จะซื้อเรือนแพกลับจากยายสร้อย ลูกๆว่ายังไงบ้างอ่ะ
ครับ
ครับแม่
ค่ะ
เนอะ อ่ะ นี่ใครอ่ะลูก หน้าตาน่ารักดี
เป็นลูกสาวของเจ้านายผมเองครับแม่ ที่ผมเคยเขียนจดหมายมาเล่าให้แม่ฟังไงครับ เธอชื่อว่า หมูหวานครับ
แม่จ๋า หนูขอเป็นลูกของแม่หวานด้วยอีกคนนะเจ้า
นี่แม่กำลังจะมีลูกสะใภ้เป็น คนเชียงใหม่แล้วเหรอเนี่ย แม่เป็นคนจนนะลูก ลูกทนได้ไหม ส่วนเจ้าชาน่ะเขาเป็นคนซื่อ เป็นคนดี มีความขยันอดทน ถ้าลูกทั้งสองรักกันนะ แม่ก็จะขออวยพรให้ลูกทั้งสองอ่ะ มีความสุขความเจริญลูก
เจ้า
อ้าวหรือว่า ดูสิ ยิ้มทั้งน้ำตาเลยนะเราอ่ะ
แม่จ๋า ต่อไปเนี้ย ว่าจะขออยู่กับแม่ที่สแกกรัง ว่า จะเป็นลูกที่ดีของแม่ตลอดไป หนูจะไม่ทิ้งแม่ไปไหนอีกแล้วนะจ๊ะ
แม่รู้ ลูกๆทุกคน รักแม่ เป็นห่วงแม่ สแกกังกับกรุงเทพมันไม่ไกลเท่าไหร่นักหรอกลูก ขอให้ทุกคนยอมรับการตัดสินใจของแม่ ว่าแม่ จะมาอยู่ที่นี่ ในบั้นปลายของชีวิตแม่ แม่ขอมีความสุขอยู่ที่นี่ลูก นะ
จ้ะแม่
ครับแม่
อุ่นใดๆโลกนี้มิมีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้มิมีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
ดอกไม้ ที่แทนใจของแม่ สวยงามแท้ อยู่ใน ใจของลูก ขอบูชา ดอกไม้ที่แม่ปลูก เฝ้าพันผูกสายใย รักของแม่ เฝ้าพันผูกสายใย รักของ แม่